สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox Military Tycoon เอ้ยสวัสดีท่านน้ำมันสบายดีไหมไม่ได้เจอกันนานนะเนี่ยปั๊มน้ำมันไม่ใช่ปั๊มบ้า แท่นขุดเจาะน้ำมัน มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาเล่นรถหน้าตาแปลกๆคันหนึ่งนะเว้ยซึ่งผมก็ไม่ นึกไม่ฝันว่ามันจะมีในเกมนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคนะวันนี้ผมจะพามาเล่นรถ Weiner wagen หรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะถ้าใครรู้จักชื่อก็สามารถคอมเมนต์ได้นะท่านผู้ชมเบิกกูอ่านผิดไง <laughs> เป็นรถแฮมเบอร์เกอร์ เหรอ ไส้กรอกฮอทดอก <laughs> มีอะไรนี่มีแตงกวาหรือเปล่าแล้วก็มีหอมใหญ่แล้วก็มี มายองเนสหรือเปล่าหรือเขาเรียกอะไรวะกูก็เป็นคนบ้านนอกนะกูไม่รู้จักนะ <laughs> เรื่องนี่เขาเรียกอะไรวะมายองเนสหรือเปล่า หรือซอสอะไรวะ <laughs> แล้วก็มีธงสีแดงนะครับผมท่านผู้ชม มาก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์ถึง9ไลค์ได้ไหมครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะ ไหนมันรถอยู่ไหนมามันให้ฟรีนะเว้ยท่านผู้ชมน่าจะได้ทุกคนเลยมั้ง มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงคำว่า tycoon หรือเปล่านี่ไง <laughs> เป็นรถที่มี speed เร็วมากเห็นไหมเขาบอก speed เร็วมาก ผมก็ได้ลองขับเล่นไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวแล้วมึงจะสั่นทำไมนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันเป็นเอา <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว คือมันคว่ำคือกูขี่ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมอะไรให้ตายเดี๋ยวถึงกับคว่ำมันจะมีปืนนะครับผมมันจะ ถ้ากดเมาส์นี่จะเป็นปืนกลแบบนี้นะท่านผู้ชม เสียงปุกปิกปุกปิกหน่อย ถ้ากด F นี่จะเป็นดูดิกด F จะยิงเหมือนรถถังนะเว้ย เดี๋ยว ปุกปักปุกปักปุกปัก ตุ่มฮอทดอกมันจะปิดจะเปิดอะไรวะ รอดปะเนี่ยถามจริง สรุปมันเป็นรถที่วิ่งได้หรือลอยได้วะท่านผู้ชมเอาดูดิ เฮ้ยมันไม่วิ่งปะเนี่ย มันลอยได้ช่างมันนะท่านผู้ชม <laughs> แค่กูเห็นกูก็ขำแล้วนะท่านผู้ชมนะมันเป็นแบบที่สงครามที่ชายชาตรีต้องออกรบกัน แต่ทำไมดันมีรถหน้าตาแอบเบลแบบนี้เข้ามาในเกมซะงั้น <laughs> เอาฮาเหลียวจริงนี่ผู้พัฒนานี่มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะผู้ชม ผมจะลองมาเล่นกันผมจะมาพิสูจน์ข้อสงสัยว่ามันจะฆ่าคนได้จริงหรือเปล่า เนื่องจากตอนนี้มียานพาหนะที่เต็มไปด้วยเครื่องบินรบอะไรหลายๆอย่างนะผมไม่รู้จะผมจะสู้ชาวบ้านเขาได้หรือเปล่า ผมก็ได้แค่ขับเล่นแล้วมองซ้ายมองขวาแค่นั้นเอง มันเอาไปสู้กับอะไรได้วันไหนปืนบอมมันแรงปะมันยิงปั๊มน้ำมันทีเดียวแตกปะ เอา ไอ้ปืนหน้ารถนี่เล็งไม่ได้นะผู้ชม มันเล็งไปข้างหน้าได้อย่างเดียว เดี๋ยวกูยิงปั๊มน้ำมันดิ นี่วิทีเดียวแตกบอมแรงเหมือนกันนะเว้ยท่านผู้ชม แต่มันมีปืนกลนะที่สามารถเล็งเป้าได้เดี๋ยวเราเอาปืนกลมายิงกับพวกปอมโบโอ้ไม่ ถามจริงจะรอดปะเนี่ยวันนี้เนี่ย ไหนเราเอามาลองยิงกับทหาร จุดยึดต่างๆเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวกูจะไม่เข้าไปเขตนี้เว้นกรรม นี่ผมว่าผมจะลองเอามายิงกันทหารพวกนี้มันจะสู้ได้ปะวะ รถฮอต โอ้ย ขี่แป๊บเดียวก็คว่ำ ไหนปืนมันยิงได้ปะ เฮ้ย บุ้มอ้าวกูยิงขึ้นไปนู่นแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นทหาร กูมาทำอะไรที่นี่ปะ ในบอก speed เร็วแม่งวิ่งแค่50เวรกรรมโอ้โหคว่ำอีกแล้ว รอดปะเนี่ยท่านผู้ชมถามจริงผมจะเอาไปสู้กับใครได้ เดี๋ยวเอามายิงกับทหารพวกนี้ดิ <laughs> ทหารบอกมดกัด ทหารบอกมดกัด ไม่นะไม่นะ จะเอาไปยิงอะไรวะท่านผู้ชมวะ คือตอนนี้เหมือนผมเอามาขับเล่นเฉยๆแล้วฮอทดอกมันก็เปิดหัวอะไรแบบนี้ <laughs> โอ้โหรถฮอทดอกกู พร้อมรบ <laughs> อะไรเนี่ยขี่มาอยู่เฉยๆคว่ำแบบนี้เลย แล้วกูจะทำอะไรได้วันนี้ไอ้รถฮอทดอกอะไรของมันเอ้าดูดิเอ้า อะไรวะ ไหนลองเอามายิงคนเลยท่านผู้ชมให้ผมเห็นเจ้าของฐานทัพแล้วมันอยู่นี่นี่เอง นายไม่สนใจมาใช้รถฮอทดอกอ้าวหุ่น กูเห็นยังไงเป็นคนมันหุ่น ตายเลยพระเจ้าตาลายแล้ว ไม่มีอะไรยิงปั๊มน้ำมันเล่น มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถฮอทดอกคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยที่แรกผมจะเอามายิงไล่ยิงอะไรนะก็คือ มันเบามากนะท่านผู้ชม ปืนเบามากแล้วก็ปืนบอมหน้ารถนี่ท่านผู้ชมปืนบอมหน้ารถฮอทดอกมันนี่มันเป็นปืนที่ปรับทิศทางไม่ได้นะที่ มันจะยิงแหงนขึ้นอย่างเดียวนะท่านผู้ชมไม่สามารถปรับได้มันจะสามารถยิงขึ้นฟ้าได้อย่างเดียวหรือเปล่า เห็นไหม แล้วก็มีปืนอะไรไม่รู้ปืนจากขวดซอสนี่ เบามากนะท่านผู้ชมไม่แรงเท่าไหร่นะ ก็เป็นรถฟรีนะท่านผู้ชมก็ดีแล้วเอามาประดับทีมจอดไว้เท่ๆเฉยๆนะ เอาไว้ดูยามหิว <laughs> เวลาอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ แฮมฮอทดอกอะไรก็ว่ากันไป มาแล้วก็ผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับเจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็คือไม่ได้เล่นเลยเอามาขี่เล่นเฉยๆจะเอามาทำไมวะช่างมันไม่เป็นไรถือว่าเอามาเท่ๆแล้วกันโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย